ปลานิลพี่น้อง รอบนี้เหมือนจะโดน เจ๊ก็รักเธอ ถึก ปลานิลพี่น้อง อ่ะโดนโดนโดน โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วปลานิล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  โอ้วัน วันนะพี่น้อง เอาได้บ่ โอ้วันพี่น้องเลย ที่จะได้เอามันวะ สบายดีพี่น้องสบายดีตอนเช้าเช้ามื้อนี้เฮาอยู่พี่เด้อ มาเข้ามายิงปลาพี่น้องเลย มาเบิ่งจุดนี้เป็นจุดแรก ยิงไปแล้วบ้านหนึ่ง วันมันยังไต่น้ำพี่น้อง โดนอยู่แต่ว่าบ่สร้างเอาปลาเด้อ แต่ว่าน้ำเลิกน้ำตื้นก็บ่ฮู้พี่น้อง เดี๋ยวเปลี่ยนลูกใหม่ลองยิงอีกบ้านหนึ่งมึงพี่น้อง จะมาตามรุ่นกันพี่น้องสำหรับนี้จิ้มหมานหรือจีแฮวเนาะได้ จูตติป่าลากไปแล้ว รุดแล้วรุดแล้ว รุดแล้วรุดแล้วโอ้ รุดแล้วรุดแล้ว อันนี้พี่น้อง ใส่งามอยู่ อืมโอ้ใส่งามพี่น้องแต้มแรกเนาะนึกว่าจะได้ลงเอ้ยใส่งามอยู่ด้วยนี่นี่หาคิดเอาพี่น้องมันมาเดี๋ยวขอเก็บปลาตัวนี้กันนั่นเดี๋ยวจังหน่อยเด้อพี่น้องเด้อพอดีเขาเจ้าทมปรับดินตัวนี้เป็นอ่าร่องดอนซ้าวพี่น้องเขาเจ้ากำลังก่อสร้างเริ่มเป็นประตูระบายไปใส่น้ำของโดนไปบ่โดนลากมาพี่น้องมันจิ้มวันมันมักผาอยู่พื้นนั่นโดนไปโดนไปโดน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 อยู่โดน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 อยู่อ่ะตัวน้อยแท้โดนคือจังตัวใหญ่นี่นะตัวน้อยน้อยก็ตัวแรกก่อนพี่น้องโอ้ซ้ำกันพี่น้องซ้ำกันก็เต็มเลยน้อยกว่านึงเออเอาจะไปอีกแบบโอ้เป็นปลาพี่น้องตาลายอืมนี่พี่น้องถือไปถืออยู่ได้นี่โอ้ขาดก่อนถือมินพี่น้อง โดน โดนโดนโดน โดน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  นิดหน่อย อย่าได้วัน อย่าได้วัน อย่าได้วันขอร้อง โอ้ทึกหาง จับไปแก่ไหมเนาะ อืมช้ำเดียวกันได้บ่ได้น้อยได้พี่น้อง อืม สี่ขีดห้าขีดเอามันมัน ลงเด้อกลางหนอง จมไปแล้ว ออกขวาออกซ้าย โดนไป โดนไปโดนไป โดนโดนโดน โดนอยู่โดนอยู่ โดนอยู่ โดนอยู่โดนอยู่ อยู่โดนอยู่ อืม อืม จะไปอีกแต้มพี่น้อง ใส่เดียวกัน เอาเก็บปลากันไปหน่อย ปลายังกระบูพี่น้องเป็นคืนเป็นคืนไปจ้ะนะก็เห็นโตมัน เห็นมันทางออกไป มิดหูหน่อยนึงแล้วพี่น้อง เขาเลือกการละ จมไปเลยไม่เห็นดีพี่น้อง โดนพี่น้อง นี่ โดนอยู่โดนอยู่เห็นหงายท้องอยู่ โอ้โหตัวน้อย พื้นน้ำเดี๋ยว เดี๋ยวฐานลอยจังหน่อย บ่ลอยซ้ำ จมไปเลยซ้ำ พี่น้องเดี๋ยว เดี๋ยวเราข้ามฟากไปอยู่ฟากนั้นเลยนะ ฟากนี่ฮ้อน อยู่ทางนั้นเอามีห่มไม้เลยเนี่ย ฮ้อนแดดเราบ่เห็นป่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเรียบเบิ่งฟากนั้นนำกันจักว่าพี่น้อง ไปเดี๋ยวพ้อกันฟากพุ่นพี่น้องเลย อย่างไวเลย จมไปแล้ว เออ รอบนี้เหมือนจะโดน เหมือนจะโดนพี่น้องแต่โดนบ่โดนโดนอยู่ โดนอยู่โดนอยู่ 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 ตัวน้อย ดูตัวใหญ่มั้ง โอ้ใหญ่อยู่พี่น้องสำเดียวกันนั่นแหละ นี่ สำเดียวกันพี่น้อง เต็มเป่า ฮึบกลางลง ไป ฮึบไปฮึบไปพี่น้อง โอ้บ่ถือเว้ย เอาละพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็จะได้จบคลิปไปเพียงส่ำนี้พี่น้องไง พอดีแบตกล่องหมดเดี๋ยวจะไล่นิ่งยิงตึมจักวาง <coughs> เดี๋ยวถ้าเบิ่งผลงานบัตรท้ายเด้อพี่น้องเนาะว่าได้หลายส่ำใด เดี๋ยวจะสรุปให้เบิ่ง ก็สำหรับ อี พี นี้ก็เอาส่ำนี้แล้วพี่น้อง ไว้พ้อกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับมื้อนี้ไปก่อนสำบายดี เดี๋ยวไป ทอกอยู่กองโฮมใหม่กันพี่น้อง ทอกปลาให้พี่น้องเบิ่ง ผลงานของ มื้อนี้ ไปจักตัว หนึ่ง สองโอ้ตัวนี้ สาม สี่ ห้า หก เจ็ดตัวพี่น้อง ตัวนี้ไงก็หมูตัวนี้บาทแรก ก็ถือว่าหมานพี่น้อง